สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นผลงานของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะ เลขนำลาภของอาจารย์ช้างค่ะ คู่มือเสี่ยงโชคนะคะ แอดวิ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูหลักสิบล่างของแอดชาวโรจน์กันก่อนเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาให้มาสามตัวก็จะมีเลขห้า เลขหก แล้วก็เลขสาม ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลและแนวทางได้เลยนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของคู่มือเสี่ยงโชคกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้คู่มือเสี่ยงโชคก็จะให้เลขสาม เลขศูนย์ เลขเก้า เลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขห้า ชื่นชอบตัวไหนยังไงก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้ แอดก็ขอบคุณของคู่มือเสี่ยงโชคด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขเก็บตกกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่จะถึงนี้วันที่ สิบหก เมษายนนะคะ ก็จะให้เลขสอง เลขเจ็ด แล้วก็เลขสาม ของเขาไม่ได้ระบุพิกัดมาว่าชุดบนหรือชุดล่างเนาะ ข้อมูลในชุดนี้ก็ให้ไปถึงงวดวันที่หนึ่งมิถุนาเลยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดก็ชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้เลยค่ะ แอดก็ขอบคุณของเลขเก็บตกด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขพิเศษกันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดสามตัวของเลขพิเศษก็จะให้ เก้าแปดสาม แปดสามหก สองตัวก็จะมี สามหก สามแปด แล้วก็ สามเก้า ข้อมูลชุดบนอันนี้เน้นไปที่เลขสามเนาะ ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะ ตัวเจาะจะให้ สองหนึ่ง สองสี่ แล้วก็ สองเก้า ชุดล่างของเขาอันนี้เน้นไปที่เลขสองค่ะ แอดก็ขอบคุณของเลขพิเศษด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่เด่นบนของแอดชนะพลกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะ เลขหนึ่งกับเลขสี่ก็เข้าไปเนาะ สลากออก สี่แปดหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของแอดชนะพลให้เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขหนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งชุดค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ระบุพิกัดมานะคะ ว่าข้อมูลชุดบนหรือชุดล่าง อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ เลขหนึ่งอันนี้ไปออกเลขบนเนาะ สลากออก สี่แปดหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดนี้ของเขาก็ให้เลขเก้า เลขศูนย์ แล้วก็เลขสาม ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณของแอดชนะพลด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเลขนำลาภอาจารย์ช้าง อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ก็เข้าไปเลขรองนะคะ เลขแปดกับเลขสี่เนาะ ไปออกข้อมูลชุดบนค่ะ สลากออก สี่แปดหนึ่ง ส่วนตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไป ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขห้า เลขรองให้เลขแปดกับเลขหนึ่ง เจาะสามตัวก็จะให้ ห้าแปดหนึ่ง ห้าสองเก้า แปดสามสี่ แปดหกห้า แปดสี่เจ็ด ห้าหกสอง ห้าสี่ศูนย์ หนึ่งสองหก หนึ่งห้าแปด แล้วก็หนึ่งเจ็ดสอง ชุดสองตัวนะคะก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม แปดศูนย์ แปดสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดสาม แปดหก หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งเจ็ด ระวังชุดเบิ้ลก็คือ ห้าห้า แปดแปด แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ ใครชื่นชอบผลงานของเขาอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยนะคะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ช้างด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมานะคะจะเป็นของแอดวิ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ข้อมูลชุดบนก็พลาดไปหลุดไปเนาะเลขเข้าไปเลขรองเลขสี่ไปออกหลักร้อยค่ะ ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นก็คือเข้าไปเลขศูนย์ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนดับบนทุกหลักของเขาให้เลขหกมาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นอาเรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อนนะคะ เลขเด่นของเขาให้เลขเก้า เลขรองให้เลขสามกับเลขสอง ชุดคู่โต๊ดก็จะมีเก้าสอง เก้าสาม สามเจ็ด เจ็ดสอง ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลขหก เลขรองให้เลขห้ากับเลขแปด ตัวเจาะก็จะมีหกห้า หกแปด แปดศูนย์ แล้วก็แปดสี่ ส่วนดับบนทุกหลักของแอดวีให้เลขแปด แอดวีก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ผลงานในปีนี้ของเขา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่กันเลยนะคะ สิบเลขเด็ดเลขดังของเขา อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ สิบเลขเด็ดเลขดังของเขาก็จะให้ หกเก้า เจ็ดสาม หนึ่งเก้า สองเก้า หนึ่งสาม แปดห้า หนึ่งสี่ แปดสอง หนึ่งห้า แล้วก็ศูนย์ห้า ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นชุดข้อมูลเลขดังต่างๆนะคะ ชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ด้วยเนาะ เลขดังก็มักจะอั้นอยู่เหมือนกัน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอินทรีพเนจรนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาค่ะ เป็นระบุพิกัดมา สิบ หน่วยบนนะคะ เลขแปดก็เข้าไปค่ะ สลากออก สี่แปดหนึ่ง สิบ หน่วยบนออกเป็นเลขแปดหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้ สิบ หน่วยบนของอินทรีพเนจรก็ให้เลขเก้า เลขศูนย์ เลขสาม แล้วก็เลขหก ช่วงนี้ของเขาก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้เลยค่ะ แอดก็ขอบคุณของอินทรีพเนจรด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ